ก็ กราบสวัสดีสำหรับผู้ที่นอนดึกนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับที่5นะครับ Cool Zaa ก็ มีเรื่องมาแชร์สำหรับผู้ที่นอนดึกนะครับผม เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์ ตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นเผื่อมีคนทักเข้ามา คอมเมนต์เข้ามา วันหลังจะต้องหาอะไรมาหนีบซะละ <laughs> วันหลังจะต้องหาอะไรมาหนีบซะละ <laughs> อ่ะโอเค เริ่มเปิดรายการใหม่แล้วกัน กราบสวัสดีสำหรับผู้ที่นอนดึกนะครับผมทุกท่าน วันศุกร์ที่5กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ Cool Zaa มีเรื่องราวนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาแชร์สำหรับผู้ที่นอนดึกนะครับในการไลฟ์สดครั้งนี้ คือทุกคนนะครับผม ในโลกปัจจุบันเนี่ยบ่นทุกคนเลยว่าการทำมาหากินถ้าเป็นวัยทำงานนะ การหาเงินการใช้ชีวิตรู้สึกลำบากและยากขึ้น นะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติตามยุคตามสมัยนะครับถ้าเรานึกถึง ตามยุคตามสมัยก็จะเป็น อะไรที่ปรับเปลี่ยน อยู่แล้วถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับปีนี้นะครับปี2020 เอ้ย2021โทษทีนะครับ เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องเปลี่ยน ในการดำเนินชีวิต สำหรับคนที่อยู่บนโลกออฟไลน์จะต้องลง มาอยู่ในโลกออนไลน์นะครับผม Cool Zaa ก็เลยมีไอเดียนะครับ เป็นแนวทางแล้วกันในการที่เราจะสร้างตัวตนให้เราเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์วิธีการง่ายๆยังไงนะครับพร้อมแล้วก็ เริ่มเลยแล้วกัน Cool Zaa ทำเป็นอีบุ๊กนะครับผมเผื่อทุกคนได้กลับมาดูนะครับผม เดี๋ยว Cool Zaa ส่งให้แล้วกันถ้าใครอยากได้นะครับตอนนี้เวลาก็ 5 ทุ่มนะครับ1ท่านที่ดู <laughs> ปี 2021 นะครับผมหลักการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ Cool Zaa นะครับมีหลักการเพียงแค่4ข้อที่จะมา เป็นไอเดียให้กับพวกเราในการใช้ไปเป็นแนวทาง นะครับผม โดยใช้หลัก 4P จำไว้เลยนะครับ 4P นะครับ 4P มีอะไรบ้างนะครับจำแค่4ข้อ 4P ง่ายๆไม่ใช่หลักการตลาด 4P นะนี่คือหลักการแนวทางในการสร้างตัวตนที่ Cool Zaa นำมาใช้ นะครับผมและก็ยังใช้เป็นคลาสสิก เป็นแบบอมตะอยู่ P ที่ 1 personal คือความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนบุคคลนะครับผมเดี๋ยว Cool Zaa จะอธิบายขยายความนะครับ2ก็คือ province หรือจังหวัดนะครับผมพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ3ก็คือ production production ก็คือการทำผลงานการผลิตผลงานนะครับ4สุดท้ายก็คือแพลตฟอร์มหัวใจสำคัญก็คืออยู่ข้อที่4นะครับบนโลกออนไลน์มีแพลตฟอร์มไหนที่เหมาะสมมีแพลตฟอร์มไหนที่เราจะลงไป แย่งชิง Market Share ในการ สร้างตัวตนนะครับผม หน้าต่อไปเลยแล้วกันนะครับขออธิบายแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าง่วงแล้วนะครับผม อันแรกเลย personal นะครับผม ส่วนตัวแล้วเนี่ย เราเนี่ยมีความเป็น unique หรือมีความเป็น เฉพาะไม่เหมือนกัน สำหรับตัวเราธรรมชาติสร้างขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าตัวเราเองมีความ unique ที่ไม่เหมือนใครที่คนอื่นไม่สามารถเหมือนเรา นะครับเหมือนลายเซ็นนั่นแหละเราสามารถเซ็นแล้วไม่มีใครเหมือนเราได้ เราลองค้นหา ลองตั้งคำถามดูซิ ว่าสิ่งที่เป็น ความเฉพาะแบบฉบับของเราเองเนี่ยที่แตกต่างและโดดเด่นเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเรายังค้นหาตรงนั้นไม่เจอ ในโจทย์แรกในด่านแรก การที่เราจะโลดเล่นบนโลกออนไลน์เนี่ยถือว่า ยากแล้วคุณก็จะเสียเวลานะครับผม ด่านแรกข้อหนึ่งก็คือความเป็นตัวตนของเราเนี่ย นะครับยกตัวอย่างอะไรเอ่ยที่เป็นตัวตนที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้ คุณสามารถ ร้องแรปได้ไหมร้องแรปในสไตล์อีสานได้ไหม คนอื่นทำได้ร้องแรปได้แต่ฉันร้องแรปในสไตล์อีสานได้ คุณสามารถ กินอะไรที่มันวิปริตแตกต่างจากคนอื่นกินได้ไหมนะครับที่คนอื่นไม่สามารถทำเหมือนเราได้ไหม เราสามารถมีความอึดมีกำลังที่เหนือกว่า ที่คนอื่นไม่สามารถทำเหมือนเราได้ไหม หรืออะไรก็ได้ ถ้าเกิดเรา คิดออกมาแล้ว10ข้อเนี่ยมีคนทำได้เหมือนเราเนี่ยมันไม่ใช่ความเป็นยูนิคมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นตัวตนที่แตกต่าง จงค้นหาข้อแรกให้เจอนะครับผม สำคัญนะ ถ้าจะไปข้อที่2อันแรกต้องหาให้เจอ นะครับผมลองคิดแบบง่ายๆดูซิเอ๊ะฉันตาสวยไม่มีใครตาสวยเหมือนฉัน <laughs> ฉันหัวล้านไม่มีใครหัวล้านเหมือนฉัน <laughs> เนาะ โอเค Cool Zaa guideline ให้ฟังแล้วกัน ข้อ2นะครับผม จังหวัดหรือ province ที่เราอยู่เนี่ยมันมีความน่าสนใจอะไรที่เราจะเอาความเป็นตัวเองที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ยเอามาสอดคล้องและค้นหา แล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้มันน่าสนใจ นอกจากตัวเราแล้วเนี่ยที่มันแตกต่างและโดดเด่น พื้นที่ที่เราอยู่ชุมชนที่เราอยู่หมู่บ้านที่เราอยู่มีอะไรที่มันน่าสนใจ สิ่งที่น่าเหมือนสนใจมันอาจจะเหมือนกันก็ได้มีประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อมันเหมือนกัน แต่ด้วยความเป็นยูนิคของเราด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของเราเนี่ยที่แตกต่างเราสามารถนำเสนอให้มันน่าสนใจได้ในเรื่องราวนั้นๆนำมาต่อยอดเป็นคอนเทนต์ที่เอามานำเสนอบนโลกออนไลน์ได้สามารถเชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายอื่นๆได้ที่เรามีที่เราอยากจะนำเสนอ นะครับผมดังนั้นพื้นที่จังหวัดที่เราอยู่ลองค้นหาซิ ชุมชนที่เราอยู่อะไรที่มันน่าสนใจ ไม่เกี่ยวกับชุมชนได้ไหมเกี่ยวกับธรรมชาติได้ไหม ธรรมชาติถ้าเราคิดให้มันแคบลงเอาเฉพาะแหล่งน้ำได้ไหมหรือเอาเฉพาะต้นไม้ได้ไหมต้นไม้ต้นนี้มีนกอะไรที่มาอาศัยอยู่กระรอกอะไรที่มาอาศัยอยู่กี่ตัว ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับผมโอเคนะข้อ2แล้วต่อไปข้อ3ครับ หนึ่งคนที่ดูอยู่นี่คือใครเนาะ <laughs> ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยนะครับผมตอนนี้มีคนดู1คนนะครับ Cool Zaa ก็ดีใจแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จ Cool Zaa ลบทิ้งเลย <laughs> ใจร้าย ข้อ3นะครับ Production สิ่งที่สำคัญในโลกออนไลน์ก็คือขบวนการผลิตผลงานนะครับคุณจะผลิตในแบบรูปแบบสื่อแบบไหนคุณจะเขียนหนังสือเป็นอีบุ๊กเหมือน Cool Zaa ไหมหรือเขียนเป็นบทความหรือคุณจะทำเป็นวิดีโอคลิปให้คนเข้ามาติดตามช่องของคุณหรือคุณจะทำเป็นแอปพลิเคชันให้คนดาวน์โหลดไป ให้คนแบบเขา connect กันได้ นะครับผม แล้วแต่นะครับมันมี มีคนทักทายมาแล้วขอบคุณมากนะครับสวัสดีจ้านะครับผมขอบคุณมากนะครับผม1คนแต่ทักทายมา3คนโอ้แสดงว่ามีคนแอบดู <laughs> แบบลับๆ <laughs> ไม่เปิดเผย ตอนนี้ Cool Zaa กำลังพูดถึงข้อ3นะครับก็คือ production การผลิตผลงานในเมื่อข้อ1เรารู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยมีความ unique มีความเป็นเฉพาะแบบฉบับไม่มีใครลอกเลียนได้เนี่ยเราค้นหาเจอแล้วดังนั้นเราเอาความเป็นตัวเราเองเนี่ยมาดูในพื้นที่ที่เราอยู่ในจังหวัดที่เราอยู่เราไม่ต้องไปคิดไกลจนถึงต่างประเทศเพราะโลกปัจจุบันมันปรับเปลี่ยนแล้วไม่ให้ออกนอกพื้นที่แล้วออกนอกพื้นที่ก็ยากอยู่แล้วดังนั้นเราคิดให้มันแคบลงให้มันลึกลงสิเหมือน Cool Zaa ยกตัวอย่างต้นไม้ต้นเมื่อกี้เนี่ยต้นไม้ข้างบ้านเนี่ยเป็นต้นไม้ชนิดอะไรแล้วมันมีนกอะไรอยู่แล้วมันมีสัตว์อะไรที่เข้ามาอยู่แล้วมันมีความน่าสนใจยังไงบริเวณรอบๆต้นไม้มันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่เอาความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเอามาอธิบายต้นไม้ต้นนี้ให้มันมีเนื้อหาที่ขยายความดูซิในพื้นที่ที่เราอยู่ แล้วเราค่อยๆขยายขยายขยายออกไป นะครับผม พอเราได้เนื้อหาแล้วเราสร้างตัวตนค้นหาเจอแล้วขบวนการผลิตผลงานเราจะมานำเสนอในรูปแบบไหนขั้นตอนการผลิตเราจะเขียนได้ไหมเขียนออกมายังไงให้มันน่าสนใจมันมีโครงสร้างอยู่เราจะผลิตผลงานออกมาในรูปแบบวิดีโอยังไงให้มันน่าสนใจมันมีโครงสร้างอยู่เราจะทำแอปพลิเคชันยังไงให้คนดาวน์โหลดและให้คนมี connection มีการติดต่อสื่อสารมันมีวิธีการอยู่ ดังนั้นเนี่ยขบวนการผลิตหรือ production เนี่ย เรามีข้อมูลเรามีเนื้อหาเราเอามาสู่ขบวนการผลิตให้มันน่าสนใจให้มันเพิ่มความแตกต่างให้มันแบบ เขาเรียกว่าปรุงรสนะถ้าเป็นอาหารก็คือเอามาปรุงรสให้มันมีความเผ็ดความเปรี้ยวความหวาน ความเศร้า เพราะเราเล่นกับอารมณ์คน ความประทับใจความซาบซึ้งความน่าสงสารความรัก ขัดใจอย่างเงี้ยขัดใจเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะดูอีกอ่ะทำไมรีบจบจังเลยขัดใจ <laughs> โอเคนะครับผมข้อ3ข้อสุดท้ายนะครับผม สวัสดีครับ ข้อสุดท้ายนะครับรีบดูนะเดี๋ยวคลิปนี้ดูเสร็จลบเลย <laughs> แพลตฟอร์ม ในเมื่อเราค้นหาตัวตนของเราเจอที่มันแตกต่าง ในเมื่อพวกเรารู้อยู่ว่าเราอยู่ตรงพื้นที่ไหนจังหวัดไหน มันมีความน่าสนใจยังไง สุดท้ายเราเอามานำเสนอเป็นผลงานในขบวนการผลิต ข้อที่4แพลตฟอร์ม ฐานพื้นที่ที่เราจะใช้ลงข้อมูล ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์ม Facebook แพลตฟอร์ม TikTok ไม่ว่าจะเป็นอีเมลก็ยังเป็นแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นพื้นฐานเป็นฐานข้อมูลที่เราจะเอาผลงานนำไปลงเพื่อให้ทุกคนเข้าถึง เพื่อให้ทุกคนเข้ามาดูเพื่อให้ทุกคนเข้ามาดาวน์โหลด อย่าง App Store อย่างเงี้ยที่เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทุกคนก็รู้ว่าเวลาอยากได้แอปไหนก็คือเข้าไปตรงนี้แล้วดาวน์โหลดอย่างเงี้ย แพลตฟอร์มแล้วเราจะสร้างแพลตฟอร์มได้ไง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีบุคลิกยังไง ทุกอย่าง เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้ นะครับผมดังนั้นวันนี้ Cool Zaa มาสรุปให้ฟังเนี่ย4ข้อที่เราจะต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยจากที่เราอยู่ออฟไลน์เนี่ย ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนหมด โลกปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ปรับ โลกจะบังคับให้คุณเปลี่ยน จำไว้นะถ้าเกิดคุณไม่ปรับ โลกใบนี้จะบังคับให้คุณเปลี่ยน คุณจะเปลี่ยนวันนี้หรือจะเปลี่ยนพรุ่งนี้ มีบางคนยอมเปลี่ยนวันนี้แต่คุณไปเปลี่ยนพรุ่งนี้เห็นไหมคนที่เขายอมเปลี่ยนวันนี้ เขาแซงหน้าคุณเป็น1วันแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการสร้างตัวตนถ้าเกิดใครไม่มีไอเดีย Cool Zaa หวังว่าคลิปนี้ เหมาะหรือว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับแนวทาง นะครับผม Cool Zaa ก็ได้ไอเดียมาจากการสอนนั่นแหละวันนี้ก็มาแชร์เป็นแค่ น้ำจิ้มนะครับให้ทุกคนได้แบบเข้าใจง่ายๆ4ข้อในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ส่วนรายละเอียดนั้น ถ้าเกิดเรา มีแรงบันดาลใจวันนี้ลองค้นหาดูนะครับแพลตฟอร์มบน Google เนี่ยมัน search ค้นหาข้อมูลได้เริ่มต้นจาก Google ก่อน โอเคนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ทักทายและขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน สำหรับวันนี้ Cool Zaa สวัสดีครับ